รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่สามกันอีกเช่นเคยนะครับหลายปีที่ผ่านมามีปรากฏการณ์เกิดขึ้นบนท้องฟ้าหรือว่าเกี่ยวกับดวงดาวหลายต่อหลายครั้งด้วยกันซึ่งก็ทำให้บ้านเรานั้นเกิดการตื่นตัวในเรื่องของการดูดาวหรือว่าการติดตามดูปรากฏการณ์ที่ว่านี้กันมากมายนะครับด้วยความตื่นตัวที่ว่านี้เองประกอบกับการเล็งเห็นถึงความสำคัญของดาราศาสตร์ทำให้รัฐบาลนั้นได้จัดตั้งหน่วยงานที่มีชื่อว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับสถาบันนี้เขามีบทบาทอะไรภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเขาคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามสำรวจกัน
ช่วง สายฮิต สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวโรกาสครบ สองร้อย ปีแห่งการพระราชสมภพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในวโรกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยภารกิจหลักคือสร้างหอดูดาวแห่งชาติที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดสูงที่สุดในประเทศไทย และมีค่าทัศนวิสัยทางดาราศาสตร์ที่ดีสำหรับสังเกตท้องฟ้าและดวงดาว
คุณผู้ชมคะตอนนี้นุ่นยืนอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นยอดดอยที่สูงสุดในแดนสยามนะคะและความสูงค่ะเหนือระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรเนี่ยแหละค่ะที่ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะจึงทำให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ค่ะได้เลือกที่แห่งนี้เป็นจุดติดตั้งหอดูดาวค่ะสถานที่แห่งนี้เหมาะสมอย่างไรและหอดูดาวจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับประเทศไทยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านรองผู้อำนวยการของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกันค่ะ อาจารย์คะทำไมเราถึงเลือกพื้นที่บนยอดดอยอินทนนท์ในการติดตั้งหอดูดาวคะ
ในทางดาราศาสตร์เนี่ยนะครับหอดูดาวขนาดใหญ่ต้องตั้งอยู่ที่บนภูเขาสูงนะครับ ทั้งนี้เพื่อ จะหลีกเลี่ยงจากจากความหนาของชั้นบรรยากาศ ที่อยู่ใกล้ๆระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะฮะที่ความสูง สองพันห้าร้อย เมตรนี่ก็มีความหนาแน่นของ อากาศหรือชั้นบรรยากาศเนี่ยน้อยกว่าที่ระดับน้ำทะเลถึงร้อยละสามสิบนะครับไอ้เจ้าบรรยากาศโลกเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
เป็นอุปสรรคสำคัญนะฮะที่ดูดกลืนแสงนะฮะจากวัตถุท้องฟ้านะครับเพราะฉะนั้นหอดูดาวขนาดใหญ่จึงต้องอยู่บนภูเขาสูงนะครับนอกจากเรื่องของความสูงนะฮะซึ่งทำให้มีความหนาแน่นของ บรรยากาศน้อยกว่าที่ระดับ น้ำทะเลแล้วเนี่ย ก็มีอีกหลายปัจจัยด้วยกันนะครับอีกปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของ เมฆและก็ความชื้นนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าขณะนี้ผมกางร่มนะฮะฝนตกอยู่นะครับเพราะเป็นฤดูฝนแต่ว่าปกติแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมเนี่ย ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝนในดอยอินทนนท์เป็นสถานที่ที่ปราศจากเมฆรบกวนในเวลากลางคืนนะครับแล้วก็มีความชื้นต่ำมาก
ค่ะ อืม
นะครับเนื่องจากอยู่ในที่สูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือระดับ ฟ้าหลัวนะฮะฝุ่นละอองก็ขึ้นมารบกวนไม่ถึงที่ดอยอินทนนท์นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญ
ค่ะ
และนอกจากนี้นะฮะในบรรดาภูเขาสูง เกิน สองพัน เมตรทั้งห้ายอดเขาในประเทศไทยนะครับดอยอินทนนท์เป็น
ค่ะ
ภูเขาลูกเดียวที่มีถนนขึ้นถึงยอด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต้นมาทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้ทำการ ทดสอบสภาพท้องฟ้าและความเหมาะสมนะครับของท้องฟ้ากับการศึกษาวิจัยทางดาราศาสตร์เพื่อจะได้วางแผนนะครับก็พบว่า
ค่ะ
ดอยอินทนนท์มีค่า ทัศนวิสัยทางดาราศาสตร์ที่ดีมากนะครับ
ถ้าในประเทศไทยค่ะ มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะที่เราต้องมีหอดูดาว
ความจำเป็นก็เนื่องจากว่าดาราศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ดาราศาสตร์เนี่ย เป็นสาขา การวิจัยนะฮะที่ที่จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะสำหรับมนุษย์นะฮะที่ต้องทราบนะครับในเรื่อง ความเป็นไปของเอกภพนะครับ
ค่ะ
ที่มาของเราเป็นอย่างไรเพราะว่า เราคงจะรู้ มีความรู้เฉพาะจำกัดอยู่แค่ในโลกของเราไม่ได้นะครับดาราศาสตร์ก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษา เอกภพนะครับและสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลกนะครับซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ถ้าเกิดเมืองไทยต้องการที่จะปูพื้นฐานวิทยาศาสตร์พื้นฐานซึ่งมีการคุยกันมากนะครับว่า เราพัฒนาเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอเราต้องมีการพัฒนาวิทยาศาสตร์พื้นฐานของประเทศไทยด้วยเพื่อเป็นฐานรองรับการพัฒนาในอนาคตเนี่ย ดาราศาสตร์จึงเป็นสาขาหนึ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการปูพื้นฐานไว้สำหรับอนาคต
บนพื้นที่การก่อสร้างกว่า สอง ไร่ หอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์ถูกออกแบบเป็นรูปโดมทรงกลม เพื่อป้องกันกล้องจากลมแรง หมุนรอบตัว สามารถมองท้องฟ้าได้ สามร้อยหกสิบ องศา ภายในจะมีกล้องโทรทัศน์ ชนิดสะท้อนแสง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกระจกขนาด สองจุดสี่ เมตร ประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับจับตาดูการเคลื่อนไหวของดวงดาว
โครงการก่อตั้งหอดูดาวค่ะ มีที่มายังไงคะ แล้วก็เริ่มต้นสร้างเมื่อไหร่คะอาจารย์
ครับผมขอเท้าความไปนะครับก็คือตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับให้กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
สร้างหอดูดาวแห่งชาตินะฮะเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นโครงการที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในการฉลองโอกาส ครบรอบของการพระราชสมภพของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ครบสองร้อยปีนะครับ
ค่ะ
มติครม.ก็ออกมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับแล้วต่อมาทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้จัดตั้งสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นนะครับเป็นโครงการจัดตั้งนะครับแล้วก็ ในในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ได้เซ็นสัญญากับ บริษัท อี โอ เอส Space Systems ของประเทศออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
เพื่อทำการสร้างกล้องดูดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ระบบโดมนะฮะ
ค่ะ
ระบบอาคารนะครับ แล้วก็ต่อมาทาง อี โอ เอส ก็ได้ได้เริ่มทำการสร้างกล้องนะครับ ปัจจุบันกล้องดูดาวขนาด สองจุดสี่ เมตรนะครับ สร้างอยู่ที่โรงงานของบริษัท อี โอ เอส แต่ว่าสร้างอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับ ที่รัฐอาริโซนาอเมริกา
ค่ะ
ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนโดมเนี่ย อี โอ เอส ก็มาสร้างที่โรงงานในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ขณะนี้ในในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติก็กำลังเริ่มทำการ เตรียมสถานที่นะครับ เพื่อจะลงฐานรากอาคารนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะนำระบบโดมเนี่ยมาประกอบนะครับ ตัวโดม ของหอดูดาวเนี่ยมาประกอบในช่วงปลายปีนี้นะครับ ปลายปีห้าสาม
ค่ะ
แล้วก็คาดว่าตัวกล้องดูดาวขนาด สองจุดสี่ เมตรเนี่ยนะครับ ก็จะส่งมาถึงประเทศไทยประมาณปลายปีนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ในต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็จะนำมาประกอบภายในโดมที่สถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปน่าจะประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ หอดูดาวแห่งแห่งชาตินี่ก็น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ
และอย่างหอดูดาวค่ะ ถ้าเกิดว่าสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการนี้จะเป็นใครบ้างคะ
ครับ ก็เป็นนักวิจัยนะครับ จากทั้งในสถาบันเอง จากในมหาวิทยาลัยในประเทศไทย แล้วก็นักวิจัยจากต่างชาตินะครับ
ค่ะ
กล้องดูดาวเนี่ยนะครับ ระบบระบบการควบคุมการทำงานเนี่ยเรากำลังจะทำการพัฒนาให้สามารถ ควบคุมการทำงานจากระยะไกลได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับท่านผู้สนใจนะฮะ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นมาที่ยอดดอยนะครับ เพราะว่าที่ที่ตัวกล้องเนี่ยใช้อุปกรณ์ถ่ายทอดสัญญาณอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ที่จริงเรามีอาคารศูนย์ฝึกอบรมและบริการสารสนเทศทางดาราศาสตร์นะครับ อยู่ที่ใกล้ๆกับ
ค่ะ
ที่ทำการอุทยานนะฮะ ซึ่งไม่หนาวเท่าที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจะถ่ายทอดสัญญาณลงไปข้างล่างได้ ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งที่เราจะมีเหนือเหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราในภูมิภาคอาเซียนก็คือเรามีสถานที่ที่ดีกว่านั่นเอง
อืม
นะครับขณะที่ดอยอินทนนท์เนี่ย เราจะมีท้องฟ้าที่สามารถใช้งานทางดาราศาสตร์ได้เป็นเวลานานถึงเจ็ดประมาณเจ็ดเดือนหรือมากกว่าเจ็ดเดือนนะครับต่อปีนะครับ
การก่อสร้างใช้ทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์และเข้าใจระบบหอดูดาว ซึ่งต้องอาศัยความเที่ยงตรงและแม่นยำสูง
การสร้างหอดูดาวนี่นะครับ นอกจาก ไอ้โดม นะฮะนอกจากโดมแล้ว ฐานล่างนี่ก็เป็นที่สิ่งที่สำคัญมากครับ โดมนี่เปรียบเหมือนกับบ้านของกล้องใช่ไหมฮะกล้องดูดาว ถ้าหากว่ากล้องดูดาวนี่ไม่มีบ้านที่ดี นะฮะ ไอ้กล้องที่ก็จะใช้ไม่ได้การสร้างพื้นฐานนะครับ เช่น เริ่มจากเจาะเสาเข็มเทฐานราก แล้วเรายังต้องสร้าง ห้องควบคุม แล้วก็ห้องวงแหวนสำหรับรับน้ำหนักของโดม ฐานรากนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึงครึ่งปีครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาชิ้นส่วนที่ผลิตแล้วของโดมนะครับ ทั้งโครงเหล็ก และผิวไฟเบอร์กลาส แต่ขนขึ้นมาติดตั้ง
หอรูปโดมจะถูกออกแบบเป็นพิเศษเพื่อให้สามารถบรรจุกล้องดูดาวขนาดใหญ่ได้ ในขณะเดียวกันก็ใช้พื้นที่ไม่มากนัก
เขาแตกต่างกับ หอดูดาวทั่วไปก็คือ หอดูดาวทั่วไปนี้ โดม เวลาโดมหมุนนะครับ หมุนไปทิศทางที่เราต้องการ และพื้นของโดมนี้จะไม่หมุน แต่หอดูดาวนี้ มีพื้นสามชั้น มันจะหมุนพร้อมกับโดม นะฮะ มันจะหมุนหมุนพร้อมโดมครับ แล้ว พื้นนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะฮะ ฉะนั้น คนที่ใช้กล้องนี่จะรู้สึก ที่รู้สึกจะไม่ ไม่รู้สึกคับแคบ และใช้ได้สะดวก
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากหอดูดาวแห่งชาติจะเสริมศักยภาพและสร้างบทบาทที่ชัดเจนด้านดาราศาสตร์ของไทยให้มากขึ้น จึงเป็นโอกาสที่ไทยจะได้แสดงศักยภาพความพร้อมในการเป็นแกนนำสร้างเครือข่ายดาราศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หอดูดาวนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับและด้วยความทันสมัยของเครื่องไม้เครื่องมือก็คงจะทำให้วงการดาราศาสตร์ไทยนั้นมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนนะครับและด้วยกล้องดูดาวที่ทันสมัยที่สุดคงจะทำให้คนไทยนั้นหันมาตื่นตัวเกี่ยวกับดาราศาสตร์กันมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมครับเราเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆที่อาศัยอยู่ในโลกเท่านั้นนะครับดังนั้นการศึกษาเรื่องราวของโลกกันให้มากยิ่งขึ้นนั้นคงจะทำให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้มากยิ่งขึ้นครับ
สามทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย สามสิบ ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับนอกจากหอดูดาวที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับด้านล่างซึ่งถือว่าเป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นอกจากจะใช้เป็นศูนย์บังคับการแล้วทางสถาบันดาราศาสตร์นั้นยังใช้เป็นศูนย์สารสนเทศและก็ศูนย์ฝึกอบรมดาราศาสตร์อีกด้วยครับตอนนี้เขามีการจัดนิทรรศการจากจักรวาลสู่พื้นป่าดอยอินทนนท์นิทรรศการนั้นมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะไปดูกัน
ช่วง สายฮิต
อาจารย์คะศูนย์บริการแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เนื่องจากเราเราเราเข้าใจดีถึงความต้องการนะฮะของนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาดอยอินทนนท์ที่ที่อยากจะได้เข้าใจเรื่องทางดาราศาสตร์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
และในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับทาง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เองก็ได้ได้ มีการมีการพูดคุยกันกับเรานะฮะว่าทำไงที่เราจะสื่อ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจว่า ดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นเป็นเป็นมีมีความสำคัญยังไงนะฮะเป็นป่าที่มีความพิเศษและมีความสำคัญยังไงกับประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มันเชื่อมโยงไงกับเรื่องของดาราศาสตร์
ค่ะ
นะครับ ทางสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติกับอุทยาน อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยก็เลย ได้ทำห้องนิทรรศการที่เราเรียกว่าจากจักรวาลสู่ดอยอินทนนท์นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องขออาจารย์นะคะพาเข้าไปชมข้างในแต่ว่าคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางรายการของเรานะคะเป็นรายการแรกค่ะที่จะได้เปิดชมในวันนี้นะคะเชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
หอนิทรรศการจากจักรวาลสู่ผืนป่าดอยอินทนนท์จะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนท้องฟ้าและจักรวาล บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปของเอกภพ กลุ่มดาวสำคัญสำคัญ และความเกี่ยวข้องของดวงดาวต่อวิถีชีวิตมนุษย์ ส่วนผืนป่าดอยอินทนนท์จะนำคุณเดินทางสู่ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่หลากหลายบนดอยอินทนนท์ ระบบนิเวศวิทยาที่ยังคงสวยงาม ท้าทายการเปลี่ยนแปลงของป่าอินทนนท์
และส่วนของอาคารนิทรรศการแห่งนี้จะเปิดให้บริการจริงเมื่อไหร่คะอาจารย์
ตอนนี้ก็คงต้องใช้เวลาปรับปรุงอีกนิดๆหน่อยๆนะครับดำเนินการนิดหน่อยๆแล้วก็น่าจะในช่วงฤดูท่องเที่ยวหน้านี้นะครับคือช่วง หลังเดือนตุลาคมไปแล้วคงจะเปิดให้บริการได้เต็มที่นะครับ
แล้วมีค่าบริการไหมคะ
ไม่มีครับครับ
ต่อไปนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นมาเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์ค่ะก็คงจะได้แวะเข้ามาชมนะคะในส่วนของอาคารนิทรรศการแห่งนี้ด้วยก็คงจะได้รับความรู้เพิ่มเติมไปในเรื่องของดาราศาสตร์ด้วยค่ะ อาจารย์คะแล้วศูนย์บริการสารสนเทศตรงนี้มีกิจกรรมอะไรที่จัดให้ประชาชนบ้างคะ
เราก็ได้ใช้อาคารศูนย์บริการข้อมูลสารสนเทศและฝึกอบรมดาราศาสตร์เนี่ยให้บริการ จัดกิจกรรมต่างๆทางดาราศาสตร์นะครับเช่นจัดกิจกรรมดูดาวจัดค่ายดาราศาสตร์
ค่ะ
นะครับจัดฝึกอบรมครูฝึกอบรมนักเรียนนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหน้าที่บทบาทของอาคารนี้คือจะเป็น สถานที่ทำงานของนักวิจัยนะครับที่จะมาใช้ หอดูดาวที่ที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักนักนักวิจัย
ค่ะ
ที่มาจาก มหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยแล้วก็ที่มาจากต่างประเทศนะครับก็จะมี ออฟฟิศมีห้องทำงานมีพวก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้บริการนะครับรวมถึงข้างๆก็จะมี ที่พักนะครับ ที่ไว้ให้บริการกับนักวิจัยที่จะมาทำงานที่หอดูดาวด้วยครับ
จากดอยอินทนนท์ที่มีภูมิทัศน์สูงสุดในการดูดาว ย้อนกลับไปที่ดอยสุเทพ จุดแรกเริ่มของการก่อตั้งหอดูดาวแห่งแรกในประเทศไทย หอดูดาวสิรินธรที่ทุกวันนี้ยังคงมีชีวิต เพื่อให้บริการแก่นักดูดาวทั่วไป
อาจารย์คะที่หอดูดาวสิรินธรนี่มีกล้องดูดาวประเภทไหนบ้างคะ
หอดูดาวสิรินธรเนี่ยก็มี กล้องดูดาวหรือกล้องโทรทัศน์เนี่ยหลายตัวด้วยกันนะครับ ในอดีตนี่ก็เคยเป็นกล้องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ อย่างเริ่มต้นเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วก็เป็นกล้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ เมื่อสักประมาณ เก้า ปีที่แล้วนะครับ ก็มีการจัดหากล้องที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นขึ้นมา ก็ปัจจุบันก็เป็นกล้องที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งในประเทศไทย ก็คือกล้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เมตร
ค่ะ
นะครับ ที่ใช้ในงาน วิจัยของนักศึกษานะครับ แล้วก็ในการให้บริการประชาชน นอกจากนั้นก็ยังมีกล้องขนาด ศูนย์จุดสี่ เมตรตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นขนาด รองลงมานะครับ เท่ากับตัวเก่านะครับ แล้วก็มีกล้องขนาดเล็กๆอีกจำนวนหนึ่งครับ ทั้งกล้องประเภทหักเหแสง แล้วก็กล้องสะท้อนแสงครับ
ในส่วนของการให้บริการประชาชนล่ะคะ ที่นี่ให้บริการประชาชนในเรื่องไหนบ้างคะ
ครับ ก็ ที่นี่ก็นอกจากจะใช้ในการศึกษาวิจัยค้นคว้าของของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็
ค่ะ
ในช่วง ฤดูหนาวนะครับ ต่อกับต้นฤดูร้อนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนี่ย ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนค่อนข้างมากนะครับ โดยที่แทบจะทุกคืนเลยไม่เคยว่างเลยนะครับ จะต้อง มีประชาชนมีนักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ขอมาจัดกิจกรรมที่หอดูดาวสิรินธรนี้นะครับ
ค่ะ
ในอนาคตอันใกล้นะฮะ สถาบันก็จะช่วยหอดูดาวสิรินธรในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ จัดหา เครื่องมืออุปกรณ์ที่ยังขาดอยู่นะครับ มาเสริมนะครับ เพื่อให้ทำกิจกรรมได้เต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับอาจจะกล่าวได้ว่าไทยนั้นมีอุปกรณ์ดูดาวที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับการลงทุนในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการศึกษาความเป็นไปของเอกภพแล้วยังจะเป็นการผลักดันทำให้วงการดาราศาสตร์ไทยนั้นมีการพัฒนาทัดเทียมกับนานาประเทศอีกด้วยถึงแม้ว่าดาราศาสตร์นั้นจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยนะครับแต่การลงทุนในครั้งนี้จะคุ้มค่าที่สุดเมื่อคนไทยทั้งประเทศหันมาสนใจและก็เห็นความสำคัญของโครงการนี้นั่นเอง
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ สิบแปด สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่ายที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
คุณผู้ชมครับแม้ว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั้นจะก่อตั้งได้ไม่นานนะครับบวกกับสำนักงานส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ความสำคัญของเขานั้นมีเพิ่มมากขึ้นทุกทีครับแต่จะมากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกัน
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด ด้วยบทบาทเพื่อสร้างบรรยากาศและความตื่นตัวของดาราศาสตร์ของไทย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจึงทำงานอย่างเข้มข้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนไทยหันมาสนใจท้องฟ้าและดวงดาวมากขึ้น
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้ได้เกิดขึ้นมานะฮะส่วนหนึ่งก็คือเพื่อมารับผิดชอบการเกิดของหอดูดาวแห่งชาติที่ดอยอินทนนท์ด้วยนะครับซึ่งถือเป็น ห้องปฏิบัติการหลักนะฮะของประเทศนะครับของนักดาราศาสตร์ไม่ใช่เฉพาะที่อยู่สถาบันอย่างเดียว รวมถึง นักดาราศาสตร์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วทั่วประเทศไทยด้วยนะครับที่จะเข้ามา ใช้กล้องของที่หอดูดาวแห่งชาติได้นะครับอีกบทบาทประการหนึ่งก็คือเราก็ ให้ความรู้กับแก่สาธารณชนนะครับในการติดตามหรือว่าศึกษาอย่างด้วยความเข้าใจแบบดาราศาสตร์นะครับในเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นการเกิดฝนดาวตกการเกิด จันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเป็นต้นนะครับสำหรับเยาวชนเองเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องกังวลในการนำดาราศาสตร์ไปสู่เยาวชนเพราะเยาวชนอยากจะเข้าหาดาราศาสตร์อยู่แล้วนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราไปจัดดูดาวบอกว่าไปตั้งกล้องส่องดูดาวเสาร์เนี่ย ถ้าเด็กในละแวกนั้นรู้นี่จะมาทุกคนนะครับทุกคนก็อยากเห็นนะครับ แล้วก็ จุดสำคัญการหนึ่งที่เราอยากจะให้ดาราศาสตร์ มีผลกระทบก็คือในการสร้างจิตสำนึกของของคนให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ สร้างองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สร้างความรักในวิชาวิทยาศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับเยาวชนนะครับซึ่งจะเป็น อนาคตที่สำคัญของชาตินะครับ
หอดูดาวภูมิภาคเป็นอีกโครงการสำคัญที่จะทำให้ดาราศาสตร์เข้าถึงคนไทยมากขึ้น
คณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีมติให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย จัดตั้ง หอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนขึ้น ห้า แห่งนะครับก็คือที่ จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดนครราชสีมา ที่จังหวัดสงขลาขอนแก่นแล้วก็พิษณุโลกนะครับ ในการนี้ก็จะมีการสร้างหอดูดาวขนาดเล็กนะครับแล้วก็ท้องฟ้าจำลองขนาดเล็กไว้ให้บริการกับ ประชาชนนะครับหรือผู้สนใจที่ต้องการเข้ามาติดตาม หรือสังเกตการท้องฟ้ามาดูดาวมาจัดค่ายนะครับมา <coughs> ศึกษาในระดับลึกหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดโรงเรียนต้องการทำโครงงานต่างๆนี่ก็ทำได้นะครับสำหรับในกรณีนี้สอง สองที่แรกที่ กำลังทำการดำเนินการก่อสร้างก็คือที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่ง ตั้งอยู่ในเขต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ส่วนแห่งที่สองนะครับก็คือที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งจะตั้งอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวก็คาดว่าในเวลาไม่เกินประมาณหนึ่งปีจากนี้นะครับหอดูดาวภูมิภาคทั้งสองแห่งแรกนี่ก็น่าจะเริ่มเปิด ให้บริการ ได้นะครับ แต่ละแห่งก็จะมีกล้องดูดาวขนาดกล้องดูดาวหลักคือกล้องดูดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เมตร นะครับควบคุมจากระยะไกลได้นะครับแล้วก็จะมีกล้องดูดาวขนาดเล็กอีกจำนวนหนึ่งนะครับไว้ให้บริการนะครับ แล้วก็จะมีท้องฟ้าจำลองขนาดเล็กที่ เอาไว้ใช้ในการสอนดูดาวนะครับหรือให้บริการในเวลากลางวันนะครับ
ช่วง Science Trick and Tips ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับหอดูดาวแห่งชาติ เป็นหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนดอยอินทนนท์จุดสูงสุดเหนือระดับน้ำทะเล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร กล้องดูดาวมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตร ประสิทธิภาพระดับมาตรฐานสากล มีความแม่นยำสูง หอเป็นรูปโดมทรงกลม สูง สิบเอ็ด เมตร กว้าง เก้า เมตร หมุนรอบตัว จะเปิดให้บริการในปี สองพันสิบเอ็ด
ทั้งหมดนี้คือ Science Hit ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทุกเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเราจะมีมาให้ชมกันอย่างแน่นอนครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเนื้อหารายการที่ออกอากาศไปแล้วนะครับ สามารถเขียนเข้ามาได้ที่ตู้ปนหนึ่งร้อยปนสคลองจันทน์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีคำแนะนำดีๆพร้อมที่จะถ่ายทอดให้คุณอยู่ตลอดเวลา และสำหรับคำแนะนำดีๆที่ส่งกันเข้ามานะครับ เราก็จะมีของที่ระลึกเป็นเสื้อของทางรายการส่งไปให้อีกด้วย เขียนเข้ามามากๆครับวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ